ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ประชาชนมีการออกมาตั้งคำถามค่ะ ถึงวิธีการรับมือวิกฤตโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลณขณะนี้ รวมทั้งมีการตั้งคำถามนะคะ ถึงท่าทีและคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรี ในช่วงที่ประเทศเรากำลังเจอกับเหตุการณ์วิกฤตอย่างโควิด สิบเก้า ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีความสืบเนื่องมาตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ซึ่งวันนั้นเนี่ยนายกมีการพูดคำหนึ่ง ซึ่งในภายหลังกลายมาเป็นแฮชแท็กนะคะ นั่นก็คือคำว่านะจ๊ะค่ะ รวมทั้งเรื่องของการประกาศราชกิจจาตอนดึกนะคะ ทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารไม่สามารถที่จะวางแผนได้นะคะ เนื่องจากมีการสั่งไม่ให้ร้านอาหารเนี่ยสามารถทานที่ร้านได้ มีผลตั้งแต่วันนี้ก็คือ ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะนอกจากนี้นะคะเราได้เห็นปรากฏการณ์ที่คนดังค่ะ คนบันเทิงออกมาแสดงความคิดเห็น ออกมากล่าวถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งในระยะหลังมานี้เราเห็นมากขึ้นกว่ายุคก่อนๆเยอะมาก แต่ว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนดังหลายคนออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องของการสื่อสารของนายก และการทำงานของรัฐบาลเช่นเดียวกันค่ะเรื่องราวทั้งหมดที่มาที่ไปเป็นยังไง มีใครออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรบ้าง วันนี้ workpoint today สรุปให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องย้อนกลับไปก่อนค่ะ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์ค่ะ วันนั้นเนี่ยนายกมาแถลงข่าวหลังจากมีการประชุมหารือเร่งด่วนนะคะ ของท่านนายกรัฐมนตรีร่วมกับคณะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขถึงแนวทางในการปิดพื้นที่ในกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะคะก็เราเริ่มทราบกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการล็อกดาวน์แคมป์คนงานนะคะ แต่นายกเนี่ยพูดถึงในการแถลงการครั้งนั้นค่ะ บอกว่าไม่ให้เรียกว่าเป็นการล็อกดาวน์แต่เป็นการดูแลบางพื้นที่บางกิจการเป็นพิเศษย้อนกลับไปภาพวันนั้นกันสักหน่อยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีคนที่ยืนอยู่ข้างๆท่านนายกนะคะ ก็เป็นท่านรัฐมนตรีนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็คุณหมอนายแพทย์ ซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะคะ ระหว่างการสื่อสารระหว่างนายกกับทางผู้สื่อข่าวเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นการกระซิบการบอกจากทางแพทย์นะคะ ที่คอยให้ข้อมูลกับนายกรัฐมนตรีค่ะแต่ว่ามีคำหนึ่งที่ประชาชนเนี่ยรู้สึกตะขิดตะขวงใจกับคำว่านะจ๊ะตอนที่นายกเนี่ยสื่อสารกับสื่อนะคะ ที่ไปอยู่ด้านหน้าบริเวณที่แถลงข่าวก็มีการพูดคุยหยอกล้อกับสื่อบ้างโดยใช้คำว่านะจ๊ะเนี่ยแหละนะคะ คนหลายคนก็เลยรู้สึกว่าในภาวะวิกฤตเช่นนี้เนี่ยการพูดคุยหยอกล้อแล้วก็ส่งมุกตลกบ้างนะคะ มีการชูสัญลักษณ์ตัว วี ให้กับสื่อสอบถามสื่อตอบโต้กันไปมาแล้วก็หัวเราะเนี่ยมันใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่คนเนี่ยตั้งข้อสงสัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนเองก็เดือดร้อนทั่วหน้ากันนะคะ ในขณะที่ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งค่ะของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ เกือบเกือบตีหนึ่งนะคะ มีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะ ออกเป็นมาตรการควบคุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยในสรุปนะคะ workpoint today เราก็มีการไปทำกราฟิกมาให้คุณผู้ชมเข้าใจกันง่ายๆด้วยนะคะ ก็คือว่าจะมีการปิดแคมป์ก่อสร้าง ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งข่าวนี้เนี่ยพอออกไปนะคะ ตอนนี้ทำให้เกิดกระแสของการย้ายถิ่นฐานกลับบ้านของคนที่อยู่ในแคมป์ก่อสร้างเหล่านี้เหมือนกันค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความกังวลตามมานะคะ ว่าถ้าหากคนงานเกิดรวมใจกันย้ายกลับบ้าน จะมีการนำเชื้อไปติดในพื้นที่อื่นต่อหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ นอกจากนั้นค่ะสาระสำคัญสำคัญของการประกาศในครั้งนี้นะคะ ก็คือว่าห้ามนั่งทานอาหารเครื่องดื่มในร้าน ให้ซื้อกลับเท่านั้น อันนี้ก็คือร้านอาหารทั่วไปนะคะ รวมทั้งในห้างก็ห้ามเข้าไปนั่งเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าห้างสรรพสินค้าสามารถเปิดได้นะคะถึงสามทุ่ม แต่ส่วนของโรงหนังส่วนน้ำส่วนน้ำเนี่ยนะคะ ก็ให้ปิดไปก่อนนะคะ ยังไม่ให้เปิด งดการประชุมสัมมนาจัดเลี้ยง ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันเกิน ยี่สิบ คน ตั้งจุดตรวจจุดสกัดคัดกรองการเดินทาง ส่วน สี่ จังหวัดภาคใต้ให้แสดงเอกสารหากจำเป็นต้องออกนอกพื้นที่ และพิจารณาการกักตัวผู้ที่เดินทางมาจาก สิบ จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดค่ะนี่คือประกาศที่ออกมานะคะ ก็เลยทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายของขายอาหารทำร้านอาหารเนี่ยนะคะ ก็ออกมา เอ่อเรียกร้องไปถึงภาครัฐนะคะ ว่าการแจ้งแบบฉุกเฉิน ฉุกละหุกแบบนี้เพียงแค่วันเดียวเนี่ยนะคะ หลายคนก็มีการเตรียมตัวที่จะซื้อของซื้อวัตถุดิบเพื่อจะเปิดร้านกันแล้ว แต่พอมาแจ้งในช่วงเวลากลางคืนกลางดึกแบบนี้ แล้วก็ให้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นเนี่ยจะเคลียร์ของทันได้ยังไงนะคะเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ก็เลยทำให้นอกจากประชาชนทั่วไปจะออกมาส่งเสียงเรียกหาถึงการทำงานของรัฐบาลที่น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะคะ ก็ยังมีกลุ่มของคนในวงการบันเทิงค่ะ ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่ามีใครบ้างนะคะ กอย่าก็จะขอเลือกมาเป็นบางคนละกันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยสำหรับคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะท่านแรกค่ะ คุณใบเฟิร์น อัญชสาค่ะ เป็นนักแสดงสังกัด เอ่อ The One Enterprise ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะ ก็ออกมาทวีตข้อความบอกว่าก็เนอะคนสั่งการเขาไม่ได้เดือดร้อนจากสิ่งที่ตัวเองสั่งการนี่นะ คุณเพชรกรุณพลนะคะ ก็เป็นคนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ บอกว่าติดเชื้อทะลุ สี่พัน ตายเกิน ห้าสิบ ยังมีอารมณ์มาเล่นมุกตลกแล้วบอกว่าวันนี้มีความสุข สามัญสำนึกของการเป็นผู้นำหายไปไหน ลืมไปสามัญสำนึกของคนยังไม่มีเลยนี่นา แล้วก็มีการพูดถึงคำว่านะจ๊ะของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะ มี วี เจ ไมค์ ค่ะ หลายคนก็ติดตามกันอยู่นะคะ วี เจ ไมค์ เนี่ยออกมา ทวีตข้อความเหมือนกันค่ะ บอกว่านับถอยหลังเปิดประเทศ จริงๆคือนับถอยหลังลงคลองปะเอาดี นอกจากนี้ก็ยังมีข้อความนะคะใน Twitter บอกว่าผู้นำประเทศอะไรกันเนี่ยไม่สนใจไม่เห็นใจประชาชนเลย คนที่แคร์ประชาชนจริงๆไม่มีทางทำแบบนี้ มีท็อปแท็บนะคะจาก จี ดี เอช ค่ะออกมาทวีตเหมือนกันบอกว่าปัญญาอ่อนออกไปห่วยแตกไม่มีความสามารถคนตายทุกวันติดเชื้อทุกวันตลกหรอ มีคุณอัดอวัฒน์นะคะ คุณอัดอวัฒน์ก็ออกมาบ่อยเหมือนกันค่ะ มีการทวีตข้อความบอกว่ากี่ครั้งแล้วที่การบริหารงานที่ไม่ฉลาดและเห็นแก่ตัวของพวกคุณ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนไม่จบไม่สิ้น ด่าจนไม่รู้จะด่ายังไงก็ยังทำตัวไร้ประโยชน์ไร้ความรับผิดชอบ หากินบนความทุกข์ของประชาชนเหมือนเดิม พวกคุณคือคนที่กำลังทำให้ประเทศนี้พังทลายค่ะ มีคุณ วี Violet นะคะ ออกมาโพสต์สั้นๆค่ะ บอกว่าเยียวยาด้วย แฮชแท็ก นะจ๊ะ มีคุณปิงปองนะคะ ออกมาทวีตบอกว่าฉันเกิดในกลียุคค่ะ นอกจากนี้ยังมีแรปเปอร์สาวนะคะ อย่างน้องมิลลิค่ะ มีการออกมาทวีตข้อความต่อเนื่องเลยนะคะ น้องมิลลิเนี่ยบอกว่าสถานการณ์มันแย่รัฐบาลไม่ทำอะไรสักอย่าง พอประชาชนด่าว่าก็ทำอะไรสักอย่างสิ รัฐบาลก็ทำอะไรสักอย่างตอนตีหนึ่งโอเค แล้วก็ยังมีข้อความบอกว่าวิกฤตแล้ววิกฤตอีกจนไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเอง ทุกวันนี้ในระหว่างรอวัคซีนโดนสวอปไปเจ็ดทีแล้วค่ะ รัฐบาลที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องด่า แต่ประสิทธิภาพไร้ค่าและคุณภาพ หยุดตลกบนความตายคนอื่นได้แล้ว แล้วก็มีข้อความนะคะ บอกว่าประยุทธ์ออกไปนะจ๊ะนะคะ คุณมาช่าวัฒนพานิชนะคะ ก็มีการออกมาแชร์เป็นรูปของคุณนิ้วกลมนะคะ หรือว่าจากเพจของเราฟิงเกอร์ค่ะ บอกว่าได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหม คุณมุกวงโอลิฟนะคะ ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องค่ะ มีคุณอแมนดาออบดัมนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็มีการออกมาทวีตเหมือนกันบอกว่าฝากร้านกันเถอะ ใครที่พอจะมีกำลังก็ช่วยกันซื้อนะ แต่ขออย่างเดียวห้ามพูดคำว่า แฮชแท็ก นะจ๊ะนะคะ ก็อีกหลายๆคนนะคะ คุณผู้ชมยูทูบเบอร์คนที่เป็นนักแสดงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มของนักแสดงรุ่นใหม่ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เราเห็นมีพี่มาช่าคนหนึ่งนะคะ ที่ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันค่ะตรงนี้คือปรากฏการณ์ที่สะท้อนว่ายุคสมัยเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยดาราจะเป็นอะไรที่ไม่ข้องเกี่ยวกับการเมือง ไม่ออกมาแสดงความคิดเห็น ไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเห็นนักแสดงรุ่นใหม่หลายคนที่กล้าที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่อการทำงานของรัฐบาลนะคะ นี่ก็คือประเด็นที่ถูกพูดถึงตลอดในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ มีการตั้งคำถามนะคะถึงเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยสั่งปิดอีกแล้วนะคะ ผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกัน นอกจากการเยียวยาในส่วนของคนงานที่สั่งล็อกดาวน์ซึ่งในราชกิจจาเนี่ยเขียนว่าจะมีการเยียวยาตามความเหมาะสมนะคะ ส่วนของผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆจะมีการเยียวยายังไง ประชาชนที่ได้รับผลกระทบกันเป็นลูกโซ่จะมีการเยียวยาอย่างไร ซึ่งดูเหมือนว่าณขณะนี้เนี่ยเรื่องของการเยียวยาก็ยังคงไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งคำถามไปถึงรัฐบาลค่ะ แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจในการบริหารนะคะ อยากจะให้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ และเร่งออกมาตรการเยียวยาที่ตรงจุดจริงๆนะคะ